สลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूह है मैंไทยแลนด์से हूँ สลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
และอย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจนวีซีและไคลโนซีแครนเบอรี่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามกันได้นะคะ และช่วงนี้นะคะมีโปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1จ้า
และวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ และเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนะคะ ผู้หญิงเรานะคะ ไม่ควรที่จะตัวหอมหรือว่าตัวเหม็นออกนอกบ้านนะคะทำไมนะคะขวัญถึง มาพูดเรื่องนี้นะทุกคนค่ะซึ่งขวัญก็ประสบมากับตัวเองนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ขวัญรับไม่ได้จริงๆทุกคนค่ะซึ่งเรารู้แหละว่าศาสนานะคะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเราใส่น้ำหอมออกนอกบ้านตัวหอมออกนอกบ้านนะทุกคนค่ะแต่ก็ไม่ควรที่จะตัวเหม็นออกนอกบ้านนะคะ ถ้าอยากจะตัวหอมเนี่ย สามารถทำได้นะคะอยู่ที่บ้านคุณจะอาบน้ำหอมเลยก็ได้นะทุกคนค่ะอยู่กับสามีอยู่ที่บ้านสามารถใส่ได้นะคะทำตัวให้หอมได้แต่งตัวสวยได้นะคะแต่งไปเลยนะคะใส่น้ำหอมไปเลยให้สวยๆนะคะแต่ว่าถ้าออกนอกบ้านนะคะห้ามหอมเด็ดขาดและก็ห้ามเหม็นเด็ดขาดนะคะทำไมขวัญถึงพูดถึงเรื่องนี้นะคะทำไมนะคะเพราะว่าหลายๆคนนะคะซึ่ง มันไม่ควรจะแบบเกิดเรื่องนี้ขึ้นเลยทุกคนค่ะแต่งตัวดีแต่ว่า กลิ่นตัวนี่คือแบบไม่ไหวไม่ไหวจริงๆทุกคนค่ะไม่ไหวขวัญบอกเลยคือแบบแต่งตัวคือดีมากแต่งตัวสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าแต่คือแบบพอยกแขนขึ้นเท่านั้นเลยทุกคนค่ะขวัญนี่แบบ แทบจะเป็นลมอ่ะ คือขวัญนี่เป็นคนที่เซนซิทีฟกับเรื่องกลิ่นมากทุกคนค่ะ จริงคือแบบถ้าขวัญได้กลิ่นพวกนี้นะกลิ่นเหม็นเขียวกลิ่นเต่ากลิ่นอะไรก็ตามแต่คือขวัญจะไมเกรนขึ้นทันที ขวัญจะไมเกรนขึ้นทันทีทุกคนค่ะคือแบบปวดตามมาเลยตึบตึบตึบคือตอนแรกขวัญก็เป็นอะไรทำไมถึงแบบปวดหัวไม่มีสาเหตุคือก็เลยมาสังเกตตัวเองทุกคนค่ะอ๋อสรุปมันเพราะเรื่องกลิ่นนี่เอง กลิ่นมานี่คือแบบเอาแล้วทุกคนค่ะขวัญนี่แบบเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมเวลาออกไปข้างนอกขวัญได้กลิ่นน้ำมันรถกลิ่นน้ำหอมฉุนๆหรือว่ากลิ่นตัวแรงๆอย่างเงี้ยขวัญจะปวดหัวทุกคนค่ะขวัญจะเป็นแบบนี้จริงๆนะเพราะฉะนั้นขวัญก็เลยแบบแอนตี้มากๆเลยกับเรื่องกลิ่นตัวนะทุกคนค่ะซึ่งปกติแล้ว คนที่นี่นะขวัญเข้าใจทุกคนค่ะคือแบบใช้ชีวิตสมถะไม่ฟุ่มเฟือยแต่ไอ้เรื่องกลิ่นเนี่ยมันควรจะรักษาไหมมันควรจะรักษาให้แบบสะอาดไหมทุกคนค่ะมันควรจะรักษาไหมอะไรอย่างเงี้ยขวัญไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขารักษาหรือเปล่านะคะทั้งที่ทุกคนค่ะมันมีอีลูกกลิ้งขายนะมันมีอีอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกอะที่มันเป็น โอ้ยขวัญก็เรียกชื่อไม่ออก <laughs> นึกออกแต่ มันไม่ใช่ deodorant นะมันเป็นอะไรนะที่เขาไว้ทาตัวไว้ทาจักแร้อะทุกคนค่ะที่มันเป็นใสๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยทุกคนค่ะกว่าจะนึกออกมันคือสารส้มนะทุกคนค่ะมันคือสารส้มซึ่งมันมีขายทุกคนค่ะไม่ใช่ว่ามันไม่มีขายมีขายเต็มไปหมดเลย แต่เขาไม่ใช้กันหรือเปล่าขวัญก็ไม่รู้ทุกคนค่ะแต่ที่รู้คือ ผู้ชายเนี่ยใช้ทุกคนค่ะของผู้ชายขายดีมากแต่ของผู้หญิงก็มีขายเหมือนกันแต่ขวัญไม่รู้ว่าเขาอายที่จะซื้อหรือเปล่าขวัญก็ไม่รู้หรือว่าพอมีกลิ่นตัวเนี่ยเขาไม่อายแต่ว่าอายที่จะไปซื้อเพื่อที่จะมากลบกลิ่นตัวตัวเองขวัญก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคนค่ะซึ่งพอขวัญเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วคือมันรับไม่ได้จริงๆทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้นะคะผู้หญิงทุกคนค่ะขวัญอยากจะโอ๊ยอยากจะแบบมาวิดีโอนี้อยากจะทำซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษเหลือเกินคืออยากให้ผู้หญิงปากีเขารับรู้ว่า คือ <laughs> อยากให้เขาแบบหายไปจากแบบกลิ่นพวกนี้ทุกคนค่ะซึ่ง คือถ้าสมมุตินะคะสมมุติว่าเอามายืนด้วยกัน10คนก็มีกลิ่นทั้ง10คนนั่นแหละตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ทุกคนค่ะมันมีจริงๆคือขวัญแบบเห็นแล้วได้กลิ่นแล้วมันแบบโอ้โหพี่ดูหน้าพี่นี่คือแบบเนียบมากเป๊ะมากแต่คือแบบพอยกเสื้อยกแขนขึ้นเท่านั้นแหละจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> ขวัญรับไม่ได้จริงๆแต่คนที่เนี่ยเขาก็คงจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วทุกคนค่ะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว นะนั่นแหละขวัญก็เลยแบบ นะถึงขวัญถึงมาพูดนะคะทำไมขวัญถึงมาพูดทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเรานะคะจะแต่งตัวดีแค่ไหนถ้ากลิ่นตัวแรงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะขวัญย้ำนะคะย้ำย้ำย้ำ คือผู้หญิงเรานะคะห้ามตัวหอมออกนอกบ้านห้ามตัวเหม็นออกนอกบ้านนะคะที่ตัวหอมออกนอกบ้านไม่ได้เพราะว่าก็มีเหตุผลนะคะมีเหตุผลเหมือนกันนะทุกคนค่ะถ้าใครอยากรู้ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามขวัญเข้ามาได้หรือทักแชทขวัญเข้ามาได้เดี๋ยวขวัญจะเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ทำไมนะคะถึงตัวเหม็นออกนอกบ้านไม่ได้ก็มีเหตุผลเหมือนกันทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นนะทุกอย่างมีเหตุและมีผลนะคะเราจะต้องรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องกลิ่นด้วยนะคะจะหอมเกินไปก็ไม่ได้จะเหม็นเลยก็ไม่ได้ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรักษา เรื่องกลิ่นให้ดีๆสำหรับผู้หญิงเรานะคะและขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่เข้ามารับฟังนะคะถ้าใครเข้ามารับฟังจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและเช่นเคยนะคะถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าใครอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะเกี่ยวกับปากีสถานหรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าจะสอบถามมาส่วนตัวก็ได้เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะสอบถามเข้ามาส่วนตัวอยากจะมาปรึกษาเรื่องส่วนตัวก็สามารถนะคะทักแชทขวัญมาได้นะคะลิงก์ Facebook ขวัญก็จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นเคยนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ